ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องครู คุณต๊ะ พยายามเดินตามความฝันของตนเอง ด้วยการเป็นครูหมออย่างพ่อ จนเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านมา คุณต๊ะได้มีโอกาสไปพบกับครูหมอกระดูกท่านหนึ่ง แต่ท่านไม่ยอมรับคุณต๊ะเป็นศิษย์ คุณต๊ะจึงพยายามตามติดเป็นผู้ช่วย จนครูหมอใจอ่อน ยอมสอนวิชาให้ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องยอมรับการสูญเสียที่ต้องแลกกับการรักษาของวิชาในศาสตร์นี้ให้ได้ ในสมัยโบราณของประเทศไทย ช่วงก่อนที่วิทยาศาสตร์จะถูกใช้เป็นการรักษาอย่างแพร่หลาย การรักษาอาการเจ็บป่วยของชาวบ้านนั้น จะรักษาโดยครูหมอที่ใช้วิชาจากไสยศาสตร์ ความเชื่อ และภูมิปัญญาชาวบ้านในการรักษาโรค อีกทั้งยังรวมไปถึงอาการเจ็บป่วยที่มาจากการถูกทำของ หรือการถูกทำคุณไสยใส่ด้วย การรักษาเหล่านี้ยังคงสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน เพราะเป็นการรักษาที่เข้าถึงง่ายในแถบชนบท และมีราคาไม่สูงมาก รวมไปถึงโรคทางไสยศาสตร์อีกหลายๆรายที่โรงพยาบาลไม่สามารถรักษาได้ ผู้ป่วยก็จะมารักษาต่อในทางฝั่งนี้ เพราะเป็นที่พึ่งสุดท้ายในการรักษา ครูหมอในไทยนั้นถูกแบ่งออกเป็นหลายแขนง ไม่ต่างจากสายการแพทย์ในโรงพยาบาล ซึ่งในครั้งนี้เราจะพูดถึงครูหมอกระดูกแผนไทย ที่เป็นศาสตร์ในการรักษาโรค โดยใช้ความรู้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดต่อกันมา และยังใช้วิชาอาคมที่ต้องได้รับการสอนมาจากครูที่เป็นครูหมอมาก่อนเท่านั้น การรักษาของครูหมอกระดูกแผนไทยนั้นจะรักษาโดยการบำบัดและเยียวยาอาการบาดเจ็บของกระดูก ไม่ว่าจะเป็นการหัก แตก ร้าว หรือเคลื่อนจากตำแหน่งเดิม ให้หายเป็นปกติ โดยมีระยะเวลาในการรักษาที่ไม่แน่ชัด แต่ส่วนใหญ่มักจะใช้เวลาเพียงสามวัน ส่วนขั้นตอนในการรักษานั้นก็จะมีวิธีการไม่ต่างจากแพทย์ปัจจุบัน จะมีการซักถามอาการ ซักถามประวัติ เพื่อหาสาเหตุการเจ็บป่วยของคนไข้ก่อนการรักษา และเมื่อรักษาเสร็จก็จะมีการติดตามผลการรักษา ซึ่งหากอาการเจ็บป่วยหายไปแล้ว ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการรักษานั่นเอง ในการสืบทอดวิชาของครูหมอกระดูก เป็นการสืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ครู สู่ลูกศิษย์ ใช้วิธีการสอนแบบตัวต่อตัวจากประสบการณ์ครูผู้สอนในการรักษา จึงไม่มีตำราที่เป็นแบบแผน และในวันที่อาจารย์ผู้สอนวิชาเสียชีวิต ลูกศิษย์จะต้องนำผงกระดูกของอาจารย์มาบดให้ละเอียด แล้วนำไปละลายน้ำดื่ม เพื่อให้คงไว้ ซึ่งวิชาอาคมของอาจารย์ที่สืบต่อกันมา และเพื่อให้เป็นสิ่งที่สิงสถิตของวิญญาณอาจารย์ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ทำให้ลูกศิษย์สามารถรักษาคนไข้ได้เหมือนกับครู